อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาจุคาเขียงครับ ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับนี่ครับ อ่าเขียงปลาลอยครับปลาลอยอำเภอโพนทองครับมีหอดบีสดๆครับ เออเดี๋ยวเราจะมาลองชิมจุคาเขียงเบิ่งครับ นี่ครับจุคาเขียงเออนี่ตอนเนื้อเพิ่นโอ้เนื้องามๆครับ อืมคนเกี่ยวใส่มาครับ อืมแซ่บๆอืม ของแท้ต้องจุคาเขียงครับขมอำลำครับบีสดแท้ๆครับ นะครับมา อืมแซ่บสุดยอดครับที่หนึ่ง ที่หนึ่งครับจุคาเขียงเลย สวัสดีครับผมวันนี้ครับจากเข้าไปซอยจุคาเขียงมานะครับเอาเลยซื้อมาจุอยู่บ้านครับซื้อมาจุอยู่บ้านเนื้อเฮาครับวันนี้ นะครับสดๆครับที่มาจุกันมาครับมา ซอยตับก่อนเลยครับมื้อนี้ อันมื้อนี้มีเชฟมาเฮ็ดเฮ็ดแจ่วให้ครับ อันนี้คือคุณพ่อครับมาเฮ็ดแจ่วให้นะครับมื้อนี้ แจ่วสูตรเด็ดครับสูตรเด็ดมื้อนี้สูตรเด็ด มาเอามาหั่นเนื้อกันครับ สุดยอดครับเทพเทพ นี่ นี่ ตอนที่ยังไงครับยังแสบครับโปรเรื่องจุนี่ เขาจะเห็ดตอนหน่อยครับ มันนี่สีเน้นไปทางจุนะครับ อืมเอามาหั่นนี่ครับคันแทนา แทนาให้หลายแต่มัน นี่คือคันแทนาครับ
เดี๋ยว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 
เออ เอ้ยนี่นี่แก้วแล้วครับ ได้บีนะบีแท้ด้วยนี่สดๆจากคก นะ สาม จะคันแทนาจักหน่อย หั่นไปก่อนครับเดี๋ยวเขาจะว่ากัน ไปเรื่อยๆ นี่ตักเลย นี่สามสิบกีบ สามสิบกีบครับสามสิบกีบ อ่ะเอามาสิมาชิมแก้วครับ ชิมแก้วกัน นะจะไปเอาตับก่อนเลยขั้นแรกต้องจากตับก่อน เอา อืม ทีละตอนตับห้อง อุ้ยนี่ครับนี่ครับ มาครับมา อืม เข้ากันครับ จับ แนวผักนี้อืมผมลำลำ สุดยอดครับ
เสีย
สูตรคุยหน่อยอยากตุ่ม
อืมเสียกัน
เอาแช่ซะก่อนครับ จุเนี่ย อืม เป็นไงครับแซ่บไป
อืม ครับครับ
สุดยอดใส่เขาคำยังไงไหวครับมือ เอาเป็นเนื้อครับ เนื้อจุเขา อืม
บอกเลย โอ้เสียว่ะ
ครับ อืม
อืม
อืม รสชาติดีแซ่บเด็ดสุด สุดยอด เอาเนื้อใส่ยังใส่ตับด้วยป่ะ
ใส่ตับเลย เนี่ย คุยมัน คุยอย่าอะไร
เป็นยังไงรสชาติ
สุดยอดครับผม หวาน เนี่ยนี่แข็งๆเลย
แข็งเลยอ่า
อืม
มีมีอันดาราครับดาราเกาหลัง มาจุซูเบิงอืม อ่า เป็นไงรสชาติ
หวานครับ
หวานเนื้อ แซ่บขนาด
ดาราก็หลังยังมาหวาน
อ่าดาราเกาหลังก็หวาน อ่าทางนี้ พ่อ
คันหน้าครับ
ว่า เป็นไงคันแท้หน้า
ยำเยียบพุดๆเลย
ยำดีปุดๆอืมเด็ดสุด มาจุตับครับครับนี่ จุตับจุตับใส่เข่า ซูชิซูชิเขาว่าซูชิ ซูชิครับนี่ครับ เฮ้ยมาครับผม สูตรเด็ดครับ อืม ใส่หอมหน่อย แซ่บ อืมผักตามนิดหน่อย เอ้ย สงสัยเฝ้า
เปล่า
เฝ้ายำ
เปล่าเนี่ย
อ่ะ เป็นยังไง
หอมหวาน
รสชาติ แซ่บขนาด
แซ่บยังขอซองเลย
<laughs> นี่ครับสายจุเฮา วันนี้เป็น หน้าที่จุกันแล้วกันครับมันจัดการเองครับมาเอา ดาราเกาหลังเออ แต่ทรงผมหมดเลย คือพอสมัยยี่สิบปีขึ้นหลังเลยเนาะทรงผมทรงนี้หนังเนี่ยโอ้ต้องห่วงเลย มาครับเป็นยังไง เป็นยังไงครับแท็กซี่ครับ แซ่บขนาด อืมอืม อืม
นี่ นี่
อืมแผนกจุเนี่ยฮะ อืมจุอย่างเดียว มาลองเบิ่งกันแท่หน้ากันนะครับ อีกกันนะ แท่หน้าเฮา คือ ใส่เข้าไป มา
สุดยอดเลย
อื
เขาอะไรเจ้าแซ่บไร
ม รสชาติดีขนาดครับโอ้แซ่บสุดยอด ยำเป็น ปุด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  พ่อพ่อเพิ่นสิห่อผักอีเลิศ
พอเยอะเลย
ชะพูชะพู
อืม
อืมห่อผัก สูตรห่อผัก เอ้ยเป็นไง
มาไปจะผูกไหม
อืม ครับ นี่ สามสิบกีบ ใส่ครับ เอ้ยตับโอ้เออเนื้อเนื้อตอนนี้ไง เนื้อตอนนี้ไงครับห่อเข่ามา สามสิบกีบบวกเนื้อตอนนี้ไงห่อเข่า อืม เหมือนว่าแสบค่าเคียงครับ มื้อนี้แสบค่าเคียง อืม
พัฒนามันกันนะ
คันเดนาเอา อืม แซ่บอืมดูดฮอดแขน
อืม
คักบ่คัก เนี่ยเขาเหลืออีกหลายครับเดี๋ยวให้จุไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ
เสียเสีย
หั่นเอ่อติดมันครับติดมันว่ามันเสีย มันติดมัน นี่หั่นติดมันซูซิมครับ นี่ครับติดมันมา จิ้ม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  อืม อืมหวานหวานหวาน หวานครับหวานหวานหวาน สุดยอด นะดูเขา เป็นไงครับ แซ่บครับ
อืม
อ๋อ อืมเอา นี่เลย แซ่บ อืม เออนี่ตอนนี้ไงนี่ เอา อืม จักบาทกันนะมา นี่ไก่กล่องเลยนะครับ อืมมา อืม แซ่บ หวาน
นี่เนาะ คนพอดีเนาะ นี่แหละยำบ่แหลก
ติดมันโคตรหวาน อืมเบิ่งครับ
เสียครับเสีย
ตากล้อง
อืมใส่เสีย
นี่เสียครับสองตอนใส่กันเลย
อืม อืม เสียเหล็ก
เสียเหล็ก
อ่า เสียเหล็ก
อืม
นี่ไง รสชาติดีป่ะ
รสชาติดีครับ ติดมันนิดนึงนะคือสุดแบบ
อ่านี่ครับบรรยากาศห้อง นั่งกินกันยังสี่ครับ อ่า สามสี่คนครับ รอบดึกครับ ตอนนี้กับประมาณสามทุ่มกว่าครับ
อยากขายไหม
ขออภัยกล้องบ่ชัดปานใดนะครับเด้อกล้องมือถือ มือถือห่างครับเพื่อน มีผู้อยากสนับสนุนซื้อกล้องใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับอันนี้เบาเหรียญซื้อเด้อ
โอ้อีหลีอ่ะ
เอาอีหลีซื้ออีหลี
แต่ที่เดี๋ยวที่ใส่นั่น เลยไปคุยใส่ปะ นี่ไม่ได้ไปคุยใส่ว่าแพ้ไป
หนาว
ใส่จนโอ้ยผมจะไข่ อย่างนี้ก็
อืม อืมกันแท้หน้าแสบด้วยมั้ยนี่ นี่เลยกันแท้หน้าแสบอืม เป็นไงครับแสบป่ะครับกันแท้หน้าถือใจป่ะ
ทำดี
อืมยำดี ฮะ สู่เขาจุย่างเดี๋ยวเฮานี่ แบบสะใจเลย นี่อ่า เอา เอามือ อ่า อืม
เสียตอนยังไงครับ
อืม
บอกเลยว่า
เข้าปากเลยเสียเลย
เสียเลยเพราะว่าเขาหลุด
เออ <laughs> เลือด
มาแล้วครับ อืมไข่ของน้องเขาไป
อืมแซ่บขนาด
เนี่ย เอาความหักไปยังไง
อืม
ทำไมเฮียง
อืมหิน อืม อ่าซอยไปเรื่อยๆครับหั่นไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ ตอนนี้ไงจักหน่อย อื้อ นี่ครับข้าวเหนียวเฮาครับ ปั้นเขาใส่คำใหญ่ๆเอาก็มาห่อครับ นี่ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้แต่กินกับครับนี่นี่ถือไว้เขาถือใส่มือไว้ครับถือใส่มือไว้ นี่ครับ อือ บ่ชัดเอานี่ครับ อือ หอมอืม เต็มปากครับ อ่ะ ดูเขา
เอาเซ็ก เซ็กซี่เอาไหมเซ็กซี่จู้ไหม
เอาดาราเกาหลังเขาต่อกันนะ มา
มาพี่ มันเดียวครับตอนเดียว พอสักคือแบบเนื้อนิ่ม นิ่มดี
ลองมึงเลยครับเด้อผู้ใดอยากแสบครับ
อืม ชิมเบิ่งซะก่อน
เยี่ยมมึงแต่ก่อนจะโลสองโลก่อนขันแรก เนี่ยติดมันครับ เสียบ่ได้ยาก เนี่ยติดมันจังกรอบ
เอาเนื้อติดมันดีกว่ามันจึงนุ่มครับ มันจะออกหวานๆแล้วก็เนื้อนุ่มๆนะครับ ก็เลยเลือกเอาเป็นติดมันนะครับ จะค้ำกันนะ ห้อยดีเอาทางขวากันหน่อย ก็จะว่ากินข้าวขี้ใส่นี่กินข้าวขี้ขวา อืมอืม หอมหอมหอม มื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดปิดคลิปไปก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวจะสินั่งกินต่อนะครับย่านพี่น้องอยากน้ำลายนะครับเอามือละเล็กๆน้อยๆครับไปเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้น้ำด้วยนะครับเด้อเฮ็ดม่วนๆครับม่วนๆชิวๆไปนะครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ